ดมัดแล้วมันยังไปเกาะอยู่ สวัสดีขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆที่อายตาถึง เห็นเด็กกะโปโลคนหนึ่ง มีค่ากับคำว่าอาฮัก แต่อายหูบ่ตั้งแต่มีอายเป็นคนรู้จัก น้องก็พบคำว่าฮัก ไปต่อ ไปทีนี้เราไปดูนะคะว่าเห็ดผึ้งไข่จะเกิดอีกไหมวันนี้นะคะ เพราะว่านางเก็บไปแล้ววันนั้นเนาะแล้วก็ จะมีเห็ดนะคะ เห็ดพวกนี้ขึ้นอีกไหมนะคะ เราไปกันเลยจ้า let's go ดึงลงเยอะๆเพื่อไม่ให้ยุงกัด <laughs> ไป เดินทาง let's go ไปเก็บเห็ดอีก จากตือ ชื่อ ลกๆอย่างนี้อย่าคิดว่าไม่มีนะ มีนะเนี่ย ลกๆอย่างเงี้ยเนี่ย มีเห็ดนะ ถ้าหาก็เจอเห็ดผึ้งขาลาย เห็ดพวกนี้แหละ แต่เห็ดผึ้งขาลายนะอีกสักหน่อยมันถึงจะเกิดนะ พวกตอนนี้มันยังไม่เกิด ผึ้งไข่เกิดแล้ว ทุกปีผึ้งขาลายแรงแรง เยอะแต่ปีนี้ทำไม มันยังไม่เกิดไม่รู้ หรือว่ามันเกิดช้าไม่รู้ มาออกไป Let's go คิดถึงเมื่อก่อน ที่ไม่ย้อนหวนมา นี่ดอกนี้นะคะ มันโดนกินแล้ว นี่ค่ะ นี่คือเห็ดหน้าแร่นะคะ เห็ดหน้าแร่โดนอีทากกินค่ะ นี่ตัวทากนอนเฝ้าอยู่เนี่ย บิบิดมังชีตุด <laughs> จิตใจตัวเรา แสนเศร้า หนักแน่ อาจเป็นเวรกรรม ชักนำให้รักนั้นมา แล้วก็พาดวงใจ ฉันไปพบเธอ รู้ ทั้งรู้ว่าเราไม่ควรอุ้ยนางเจอเห็ดพิษ ไปดูกันค่ะ เห็ดพิษมันเป็นหน้าตายังไง Let's go. I see now e not good for it. Eat dead small sure. I เห็นไกลแค่ไหนก็รู้ว่าเห็ดพิษ นี่ นี่ นี่คือเห็ดระโงกพิษที่นางมาปีแรกคิดว่าเป็นเห็ดระโงกไทยนะคะ เนี่ย แล้วดอกตุมๆมันสวยมากเลย นี่ดอกเล็กมันเฉยๆนะ ไอ e not good not eat dead small ถ้ากินก็ตายเลยเนี่ย You eat you dead you dead small นี่ค่ะ ตัวทากมันกินเห็ดพิษได้นะคะ เนี่ย พวกนี้จะไม่มีสนิมนะคะ นี่ นั่นโคนไปโน่นแล้ว เอาออกค่ะ นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ตัวพิษนะคะ จะสะอาดขาวนะคะ ไม่มีสนิมนะคะ ไม่มีสนิมแต่ตัวทากนะคะ กินเห็ดพิษได้นะคะ ข้างบนนะคะ จะมีสีเหลืองสีแดงนะคะ สีน้ำตาล นี่ค่ะ นี่ค่ะ Not eat is dead. ไปแล้วเราก็ย่างต่อนะคะ นี่คือเห็ดพิษ ทำไมไม่เจอดอกตุมๆมันด้วยวะ